ใครๆก็อยากเป็นที่รัก แต่ทั้งๆที่อยากเป็นที่รัก ก็ใช่ว่าทุกคนจะได้เป็นที่รักสมใจ ในทางพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ทรงสอนวิธีทำเสน่ห์เพื่อให้เราเป็นที่รัก โดยใช้สูตรสี่ประการ หนึ่ง เอื้ออารีคือเป็นผู้ให้ สอง วจีไพเราะ คือรู้จักพูดให้ถูกกาลเทศะ และนุ่มนวล สาม สงเคราะห์ประชาชน คือเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว และสี่ วางตนเสมอสมาน คือแม้เราจะได้ดีมีความสุข แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ลืมเนื้อลืมตัว ยังคงรักษาความเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเอาไว้ได้เสมอ ถ้าใครปฏิบัติตามหลักทั้งสี่ประการนี้ คนคนนั้นจะเป็นคนน่ารัก
โมโซ คิดอย่างพอเพียง คิดอย่างยั่งยืน